วันนี้นะครับอยู่ว่างๆผมก็จะมาเปลี่ยนพันธุ์นะครับมะนาวนะครับ บางต้นก็เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ผมตอนมาไว้นะครับ เป็นต้นส้มโอนี่ครับ ผมจะมา ติดตานะครับ นี่ เอามะนาวไร้เม็ดมานะครับนี่ ผมเอามาจากต่างจังหวัด แล้วก็จะเอามาติดตานะครับ อันนี้ผมตัดออกแล้ว นี่ถุงพลาสติกนี่นะ นี่ ตอนมีถุงพลาสติกเราก็เอากรรไกรนะครับ มาตัด แบบนี้นะครับ ประมาณ ให้มันเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ นี่ ก็จะได้เป็น ไว้พันนะครับ นี่ไว้พัน เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ เอาถุงนี่แหละครับ นี่ตัดไว้เยอะแล้วครับนี่ เยอะแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนพันธุ์นะครับ อันนี้จะเอาเป็นราก ส้มโอนะครับ พวกนี้รากส้มโอ อันนี้รากมะนาวก็มี ส่วนมากจะใช้รากส้มโอ ที่ตอนกิ่งมานะครับ ว่าจะทำได้ดีไหม อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำต้นนี้ก่อนส้มโอนะครับส้มโอ ผมตัดน้ำออกก่อนมันจะแทงมือ นะครับ เอาผมทำมาได้หลายครั้งแล้วครับแต่วันนี้ได้พันธุ์มะนาวมาใหม่ พอดีตอนกิ่งส้มโอไว้เยอะ นะครับ นี่แหละครับจะเอา ผมว่าจะใส่สักสองกิ่งนะครับ นี่ ได้สองกิ่ง อันนี้ก็แช่ตู้เย็นมานะครับตรงนี้ แช่ตู้เย็นมา มันยังอยู่ในตู้เย็น เพิ่งเอาออกมานะครับ เราต้องหานี่ครับ เพราะว่ากิ่งที่มันแตกออกมาเนี่ยมันจะแตกออกมาตาม ตานี่นะครับ ตามตานี่ แล้วก็ ผมทำง่ายๆนะครับ ชวบ น่าจะไม่ยุ่งยากนะครับ ผมก็พันแล้วนะครับ เราพยายามจัดตรงนี้ให้มันอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะ ให้มัน เข้าไป อันนี้ช่วงนี้ผมจะให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ประมาณสัก7 วันนะผมจะมาค่อยๆมาเปิดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ สำคัญนะครับวันนี้ผมยังไม่มีเชือกฟางนะครับ ถ้าพันไม่แน่นเรา นี่ครับได้เชือกฟาง ผมจะมาพันเพราะว่ามันไม่แน่นนะครับเอาถุงพันเข้าไปตอนแรกมันไม่แน่น นี่ ง่ายๆ ง่ายไหมครับ เปลี่ยนพันธุ์มะนาว เดี๋ยวผมก็จะเอาไป ถ้าเรามีถุงมาครอบก็ได้นะครับ นี่ยิ่งดีนะครับครอบไว้ต้นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า บางทีเราไปตั้งรดน้ำไว้มัน น้ำจะไม่ได้เข้าไป นี่มัดถุงไว้อย่างนี้ ก็เอาไปตั้งไว้รดน้ำอันนี้ โอเคนะครับ นี่ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไปเอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ เดี๋ยวถุงมาใส่แบบนี้หมดทุกอันนะครับ เพราะว่ากลัวคนรดน้ำให้ เดี๋ยว ไปรดโดนน้ำเข้าไปนะครับ เอาถุงมาสวมนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ นี่แหละครับก็เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวรอให้มันแตกออกมา ประมาณสัก 7 วันเรามาดูนะครับ ถ้ามันไม่ 15 วันประมาณ 15 วันนะครับ เดี๋ยวประมาณ 15 วันเราก็มาดู แล้วเผื่อมันมีอันไหนที่มันแตกหน่อออกมาเราก็เจาะให้ยอดมันทะลุออกมานะครับ แล้วเราก็มาดูลำต้นมันอย่าให้มันมีดอก อย่าให้มีกิ่งแตกออกมา ถ้ากิ่งแตกออกมาเราต้องเขี่ยออกนะครับ ถ้าไม่เขี่ยออก ที่มันติดเข้าไปใหม่ มันจะสู้ที่แตกออกมาจากลำต้นไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณอีก 15 วันนะครับ 15 วันแล้วก็มาดูว่ามันยังเขียวอยู่หรือเปล่ากิ่งที่เราติดเข้าไป ถ้ามันเขียวก็มีสิทธิ์ ถ้าเป็นมีกิ่งมีอะไรที่แตกออกมาจากตาจากลำต้นเราก็เขี่ยออกนะครับ ถ้าไม่เขี่ยยอดออกยอดที่ออกมาจากลำต้นของมันมันจะโตเร็วกว่าที่เราติดเข้าไปนะครับ ที่เราเสียบยอดลงไปนี่ เราจะให้ยอดที่เราเสียบลงไปเท่านั้นนะครับ ที่เกิดออกมา ยอดตามลำต้นเราไม่เอานะครับ ยอดตามลำต้นถ้าแตกออกมาเขี่ยทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็จะใส่ถุงคลุมนะครับ ใส่ถุงคลุมเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ตอนมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมทำแบบไม่ง่ายนะครับ หลายคนก็เอาไปทำได้นะครับ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณอีก 15 วันนะครับ 15 วันแล้วก็มาดูว่ามันยังเขียวอยู่หรือเปล่ากิ่งที่เราติดเข้าไป ถ้ามัน เขียวก็ มีสิทธิ์ ถ้าเป็นมีกิ่งมีอะไรที่แตกออกมาจากตาจากลำต้นเราก็เขี่ยออกนะครับ ถ้าไม่เขี่ยยอดออก ยอดที่ ออกมาจากลำต้นของมันมันจะโตเร็วกว่าที่เราติดเข้าไปนะครับ ที่เราเสียบยอดลงไปนี่ เราจะให้ยอดที่เราเสียบลงไปเท่านั้นนะครับ ที่เกิดออกมา ยอดตามลำต้นเราไม่เอานะครับ ยอดตามลำต้นถ้าแตกออกมาเขี่ยทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็จะใส่ถุงคลุมนะครับ ใส่ถุงคลุมเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ตอนมานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ผมทำแบบไม่ง่ายนะครับ หลายคนก็เอาไปทำได้นะครับ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณอีก 15 วันนะครับ 15 วันแล้วก็มาดูว่ามันยังเขียวอยู่หรือเปล่ากิ่งที่เราติดเข้าไป ถ้ามัน เขียวก็ มีสิทธิ์ ถ้าเป็นมีกิ่งมีอะไรที่แตกออกมาจากตาจากลำต้นเราก็เขี่ยออกนะครับ ถ้าไม่เขี่ยยอดออก ยอดที่ ออกมาจากลำต้นของมันมันจะโตเร็วกว่าที่เราติดเข้าไปนะครับ ที่เราเสียบยอดลงไปนี่ เราจะให้ยอดที่เราเสียบลงไปเท่านั้นนะครับ ที่เกิดออกมา ยอดตามลำต้นเราไม่เอานะครับ ยอดตามลำต้นถ้าแตกออกมาเขี่ยทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็จะใส่ถุงคลุมนะครับ ใส่ถุงคลุมเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ตอนมานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ผมทำแบบไม่ง่ายนะครับ หลายคนก็เอาไปทำได้นะครับ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณอีก 15 วันนะครับ 15 วันแล้วก็มาดูว่ามันยังเขียวอยู่หรือเปล่ากิ่งที่เราติดเข้าไป ถ้ามัน เขียวก็ มีสิทธิ์ ถ้าเป็นมีกิ่งมีอะไรที่แตกออกมาจากตาจากลำต้นเราก็เขี่ยออกนะครับ ถ้าไม่เขี่ยยอดออก ยอดที่ ออกมาจากลำต้นของมันมันจะโตเร็วกว่าที่เราติดเข้าไปนะครับ ที่เราเสียบยอดลงไปนี่ เราจะให้ยอดที่เราเสียบลงไปเท่านั้นนะครับ ที่เกิดออกมา ยอดตามลำต้นเราไม่เอานะครับ ยอดตามลำต้นถ้าแตกออกมาเขี่ยทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็จะใส่ถุงคลุมนะครับ ใส่ถุงคลุมเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ตอนมานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ผมทำแบบไม่ง่ายนะครับ หลายคนก็เอาไปทำได้นะครับ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ